พันโทนพกรใจมิพักผู้บังคับหน่วยฝึกนักศึกษาวิชาทหารมณฑลทหารบกที่ 38 จัดการอบรมและให้ความรู้การปฐมพยาบาลเบื้องต้นและการช่วยฟื้นคืนชีพ CPR ให้กับนักศึกษาวิชาทหารชั้นปีที่ 1 และชั้นปีที่ 2 เพื่อเพิ่มทักษะความชำนาญและขีดความสามารถในการช่วยเหลือประชาชนในสถานการณ์วิกฤตต่างๆที่สนามฝึกมณฑลทหารบกที่ 38 ค่ายสุริยพงษ์อำเภอเมืองจังหวัดน่านค่ะ
โดยได้รับการสนับสนุนวิทยากรนะคะจากทีมเวชกรรมป้องกันโรงพยาบาลค่ายสุริยพงษ์ที่ให้ความรู้สาธิตในการปฐมพยาบาลเบื้องต้นให้กับผู้ป่วยก่อนเคลื่อนย้ายผู้ป่วยส่งสถานพยาบาลการสอนวิธีการปฏิบัติการช่วยฟื้นคืนชีพด้วยวิธีปั๊มหัวใจหรือ CPR ร่วมกับการใช้อุปกรณ์ช่วยเหลือเครื่องกระตุ้นไฟฟ้าหัวใจอัตโนมัติหรือ AED พร้อมทั้งให้ความรู้ในเรื่องของการปฐมพยาบาลโรคลมร้อนนะคะหรือว่า Heat Stroke เพื่อให้นักศึกษาวิชาทหารเนี่ยสามารถนำความรู้ที่ได้ไปใช้กับสถานการณ์จริงที่เกิดขึ้นเพื่อช่วยเหลือผู้อื่นในภาวะฉุกเฉินก่อนนำส่งสถานพยาบาลต่อไปนั่นเองค่ะ